สวัสดีเจ้า ค่ะวันนี้เราจะพาทุกๆคนนะคะ ไปแอ่วเมืองเก่าเก้าตำนานนครเจียงไฮ้ค่ะ ซึ่งเป็นการย้อนรอยประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงรายนั่นเองนะคะ ตามมากันเลยค่ะ
จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย จังหวัดเชียงรายมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เช่น วัดร่องขุ่น ดอยตุง ภูชี้ฟ้าเชียงแสน
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงไฮ้
น้ำตกขุนกรณ์และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งที่อยู่ในตัวเมืองของจังหวัดเชียงราย
บ่เคยใจหายกับไผ สักเตื้อ ข้าเจ้า
ซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นตำนานของนครเจียงไฮ้
เป็นสาวเหนื อ เหนือสุดของประเทศไทย บาเดียวเจียงไฮ้นี้
อนุสาวรีย์พ่อขุนเม็งรายมหาราชตั้งอยู่บริเวณห้าแยก่พ่อขุน
มี ลิ้นจี มี
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ลำไย ถ้าหาก
เป็นที่สักการะบูชาของชาวเชียงราย
พี่น้องไปเจ้าจะลิ้นลำไย
ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์มังราย
สีชมพู
และได้รวบรวมบ้านเล็กเมืองน้อย เข้าเป็นอาณาจักรล้านนาไทยจนรุ่งเรืองถึงปัจจุบัน
แอว ไปเต้าไปแอว จังหวัดเจียงไฮ้ ไป ไปเต้าไปแอว ไปเต้าไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ข้าเจ้าจะพาไปไหว้พ่อขุนเม็งรายที่เคารพเชิดชู ขอพรให้ทุกคนทุกผู้ มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายใจ ไป ไปเต้าไปแอว ไปเต้าไปแอวจังหวัด
อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หรือศาลากลางหลังแรกของจังหวัดเชียงราย
แอว ไปเต้าไปแอว
ปัจจุบัน จัดทำเป็นหอวัฒนธรรมนิทรรศน์เฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดเจียงไฮ้
แสดงนิทรรศการถาวร มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ที่มีต่อจังหวัดเชียงรายแสดงประวัติความเป็นมาของจังหวัดเชียงรายตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์
เจ้าเป็นสาวเจียงไฮ้บ่เคยใจหายกับไผ สักเตื้ อข้าเจ้าเป็นสาวเหนือ
วัดพระสิงห์
เหนือสุดของประเทศไทย
วัดพระสิงห์เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ามหาพรหม
บาเดียวเจียงไฮ้นี้ มี
ราวปีพุทธศักราช 1982 เคยเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธสิหิงค์
ลิ้นจี่ มีลำไย ถ้าหาก พี่น้องไปเจ้าจะลิ้น
หรือที่เรียกกันว่าพระสิงห์
สีชมพู ไป ไปเต้าไปแอว
วัดพระแก้ว วัดพระแก้วเป็นวัดเก่าแก่เดิมมีชื่อว่าวัดป่าเยียะ
จังหวัด
เป็นป่าไผ่ชนิดหนึ่ง
เต้าไปแอว
ในปีพุทธศักราช
ไปเต้า
1977 ฟ้าได้ผ่าองค์พระเจดีย์พังทลายลง จึงพบพระแก้วมรกต ปัจจุบันประดิษฐานในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพ วัดนี้จึงได้ชื่อว่าวัดพระแก้ว พระอุโบสถของวัดเป็นพระวิหารทรงเชียงแสน ภายในมีพระประธานเป็นพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย เรียกว่าพระเจ้าล้านทอง นอกจากนี้ยังมีหอพระหยก เป็นอาคารทรงล้านนาภายในประดิษฐานพระหยกเชียงแสน และมีโฮงหลวงแสงแก้ว พิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงพระพุทธรูปสำคัญของวัด ศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา วัดดอยงำเมือง วัดดอยงำเมืองตั้งอยู่บนดอยงำเมือง การขึ้นไปชมวัดจะต้องเดินขึ้นบันไดรวม 74 ขั้น วัดดอยงำเมืองเป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญมาก เพราะเป็นที่ตั้งของกู่บรรจุพระอัฐิของพญามังราย สร้างโดยพญาชัยสงคราม โอรสของพญามังรายในพุทธศตวรรษที่ 19 วัดพระธาตุดอยจอมทอง เป็นบริเวณที่พญาเรือนแก้ว ผู้ครองนครชัยนารายณ์ทรงสร้างพระธาตุเจดีย์ขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 1483 เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเกิดแผ่นดินไหว พระธาตุองค์เดิมพังทลายลง ต่อมาสมัยที่พ่อขุนเมงรายมหาราช ทรงสร้างเมืองเชียงราย พระองค์จึงได้สร้างพระธาตุเจดีย์องค์ใหม่ขึ้น พร้อมกับการสร้างเมืองบริเวณวัดพระธาตุดอยจอมทอง มีเสาสะดือเมือง 108 หลัก ชาวเชียงรายร่วมใจกันสร้างขึ้น เพื่อเป็นเครื่องรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนเมงราย และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคล พระราชพิธีเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา ครบ 5 รอบ เสาสะดือเมือง 108 หลัก ตั้งอยู่บนรูปสมมุติฐานของจักรวาลอันเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณกาล วัดมิ่งเมือง วัดมิ่งเมืองสร้างขึ้นเมื่อสมัยพ่อขุนเมงรายมหาราช เมื่อปีพุทธศักราช 1805 มหาเทวีอุสาปายโค ซึ่งเป็นมเหสีของพ่อขุนเมงรายมหาราช จะเสด็จมาวัดนี้ปีละ2 ครั้ง คือ วันวิสาขบูชา และวันประเพณียี่เป็งของชาวล้านนา เพื่อทรงจุดผางประทีปบูชาพระเจดีย์ และได้ทรงนำพระอัฐิของพระมารดามาบรรจุไว้ในวัดแห่งนี้ พระอุโบสถของวัดมีรูปทรงเป็นวิหารไทยใหญ่ ประยุกต์ผสมกับรูปแบบวิหารของล้านนา หอนาฬิกาเชียงราย ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ และก่อสร้างโดยเทศบาลนครเชียงราย เริ่มก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2549 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองเชียงราย สวนตุงและโคมเฉลิมพระเกียรติ สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสทรงมีพระชนมายุครบ 75 พรรษา โดยเทศบาลนครเชียงรายได้พัฒนาพื้นที่ดังกล่าว เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ จัดเป็นสถานที่แสดงนิทรรศการชนเผ่า สวนสุขภาพ สถานที่ออกกำลังกาย และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน
ค่ะหลังจากที่เราได้พาทุกคนไปย้อนรอยประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงรายกันมาแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้และมีความสนใจที่จะมาท่องเที่ยวเมืองเชียงรายซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ของนครล้านนานะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
ได้ความรู้มากมายค่ะ
ร้อนมากค่ะ ได้นั่งรถฟรีค่ะ ทั้งหมดที่เพื่อนพูดมาค่ะ